บอกไม่ต้องส่งมาไม่ต้องส่งมา <coughs> ดุจริงๆเลยมึงเนี่ย ฮะ ดุจริงๆเลยวะ
อ่ะครับผมได้ครับ
ไม่ได้ไปเอาขี้งัวสักที
ซื้อมาให้ใครกินอะนมเลย
ให้หมา
ผมก็ถึงว่าสั่งมาเยอะแยะเลย
<laughs> ให้หมากินครับ ออกกำลังกายด้วยไง
กลับไปเลย
ยังครับ
แล้วปล่อยนี่เอาเรื่องเลยนะ
เอาครับถึงปล่อยแล้วครับ ขอบคุณมากเลยครับ
พี่เลี้ยงเพาะขายอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ขายด้วยครับแล้วก็แข่งลากน้ำหนัก
อ๋อ อ๋อแข่งไปมีเงินรางวัลเลย
ครับ ดุจริงๆเลย ทำไมไม่กินอาหาร ฮะ วันตอมหน้าตอมตาไปหมดแล้วเนี่ยฮะ หนอนชัยแล้วมั้ง นี่ มานี่เดี๋ยว โอ้ย เสือกเหรอ ฮะ หาเสือกอะไรเนี่ย ฮะ แจ้งเสือกอะไรครับ ฮะ ไหนบอกพ่อสิ แจ้งเสือกอะไรครับ ฮะ โผล่หน้ามาเสือกอะไรครับ ไปละ อะไรวะ นะบอกไม่ต้องส่งมาไม่ต้องส่งมากัน ดื้อจริงๆเลย ก็มีนมของแม่สุจิตา3 ลังแล้วก็ ของแม่อะไร2 ลัง นะ แล้วก็ อันนี้ของศรีวันฉิมพาลี ของแม่ศรีวัน นี่ของคุณจรูนเป็นกำลังใจให้ ดูแลน้องหมาตลอดไป อันนี้ของแม่จันทิลา เนี่ยนม2 ลังนี่ของใครไม่รู้ผมลืมแล้ว เดี๋ยว มันจากเชียงใหม่น่าจะของไม่น้อยมั้ง เจ้าเดิมขาประจำ พูดก็ไม่เคยฟัง ไม่ราชนก สุดยอดอะ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ